สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะคุณครูปุ๋ย
สวัสดีค่ะคุณพี
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณครูปุ๋ย
เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันค่ะเด็ก
เอ๊ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปทำการทดลองวิทยาศาสตร์ สนุกกับฟองสบู่ดีไหมคะ
ๆเฮ้ยน่าสนุกน่าสนใจมากเลยค่ะ เด็กๆ อยากทำหรือยังคะไปพร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆเริ่มจากทำ
ค่ะ อุปกรณ์ค่ะที่ใช้ในการเป่าฟองสบู่ของเรานั่นเองนะคะครูอีท
ค่ะ ใช่ค่ะ ของเราก็จะทำมาจากขวดน้ำพลาสติกนะคะ
ก่อนนะ
ที่อยู่ภายในบ้านของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ไปค้นมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทิ้งไว้ก็จะเป็นขยะใช่ไหมคะครูปุ๋ย
ใช่ค่ะ เด็กๆก็มาตัดนะคะ ตัดออกไปครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เลยคือเศษผ้าของเรานั่นเองค่ะ
แล้วก็
หนังยางนะคะ
หนังยางค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
กันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆเตรียมขวดน้ำที่ตัดแล้วเสร็จแล้วก็เด็กๆก็เอาผ้านะคะพันไว้ แล้วก็ใช้หนังยางเด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ รัดให้แน่นๆเลยนะคะครูอีท
ใช่ค่ะคุณครูปุ๋ย
ว่าเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วค่ะของควีนเรียบร้อยแล้วค่ะครูปุ๋ยเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเราก็จะได้หน้าตาของ
ที่เป่านะคะ
อุปกรณ์ที่เราจะเป่าฟองแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
งั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำฟองสบู่กันนะคะคุณครูปุ๋ย
ได้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ เราก็จะเอาน้ำนะคะ เทใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาน้ำยาล้างจานนะคะ ที่อยู่ภายในบ้านของเด็กๆเหมือนกันเทใส่ลงไปค่ะ ให้เกิดฟองนะคะ เดี๋ยวคุณครูช่วยคุณคนนะคะ
ค่ะ ที่ออกไปนะคะ
ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นอ่าจากนั้นเด็กๆก็
ให้เกิดฟองเลยค่ะ
ใส่สีนิดนึง เอ๊ะทำไมเราต้องใส่สีคะคุณครูปุ๋ย
เพื่อความสวยงามค่ะเดี๋ยว
เราก็จะเห็นชัดใช่ไหมคะคุณปุ๋ย
ใช่ค่ะ
เวลามันเป็นฟองเราก็จะเห็นชัดเลยว่า
ดูสิ
ฟองของเราเป็นสีอะไร
พี่ใช้สีตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
จะได้สีเข้มๆนะคะ
คุณปุ๋ยคนนะคะปุ๋ยจะเทตรงนี้
ค่ะโอเคค่ะ
งั้นกะละมังนี้เอาเป็นสีม่วงดีไหมคะคุณปุ๋ย
ได้ค่ะ สีม่วงใช่ไหมคะ สีม่วง สีม่วง ค่ะ สีเสร็จแล้ว
ปุ๋ยใส่สีม่วงค่ะคุณปุ๋ยคนทางนี้ด้วยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณปุ๋ยทำให้ดูด้วยนะคะ ว้าว สวยงามเลยค่ะ
ร้อยแล้ว
อ่าเด็กๆคนให้เข้ากันครูครูอีคะยังไม่เกิดฟองเลยค่ะครูอีใส่น้ำยาสไลด์นิดนึง
ได้ค่ะ เราเติมได้นะคะ จนเกิดฟองนะคะเด็กๆ
โอเคค่ะ
หลังจากคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะมาลองกันนะคะครูปุ๋ยของครูปุ๋ยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะของเราเกิดฟองแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเนาะ
อืม นี้ ขออนุญาตเปิดแมสนะคะ
ว้าวอุ้ยของครูอีทเป็นฟองใหญ่มากเลย
เห็นไหมคะคุณครูปุ๋ย
อ่า
ของครูเป็นฟองเต็มกะละมังเลยค่ะเรามาดูของครูปุ๋ยบ้างนะคะ
เอ๊ะของครูปุ๋ยจะเป็นไหมเนาะไหนครูปุ๋ยดู ว้าวเป็นฟองเหมือนกันเล
โอ้โห ของครูปุ๋ยก็เป็นฟอง
ย
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกลางสนามกันดีไหมคะคุณครูปุ๋ย
ได้ค่ะครูอีท
เดี๋ยวเราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเป่าแข่งกันนะคะ
ค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ โอ้โห ของปุ๋ยยาวมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณครูปุ๋ยสนุกไหมคะ
สนุกมากๆเลยค่ะครูอีท
เอ๊ะแต่ปุ๋ยยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันเกิดฟองได้ยังไงคะคุณครูปุ๋ย
เดี๋ยวครูปุ๋ยจะมาเฉลยนะคะการเกิดฟองก็คือเราใส่น้ำยาสไลด์ลงไปค่ะน้ำยาสไลด์ค่ะก็จะมีสารชนิดนึงนะคะที่ทำให้เกิดฟองแต่ที่เป็นฟองยาวๆก็เกิดจากแรงดันใน ร่างกายของเรานั่นเองค่ะเวลาเราเป่าออกมานะคะถ้าเราเป่า แบบเบาๆฟองก็จะออกมาแบบสั้นๆเล็กๆค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเป่าแบบใช้แรง เยอะๆฟองก็จะออกมายาวเหมือนของครูอีทเลยค่ะ
โอ้
แสดงว่าครูอีทใช้แรงแบบเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะของปุ๋ยจะใช้แรงเป่าเยอะมากเลยค่ะฟองปุ๋ยก็เลยยาวแล้วก็มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะคุณครูปุ๋ย
โอ้โอเคค่ะแล้วเด็กๆล่ะคะอยากลองไปทำที่บ้านไหมคะ
ได้เลยค่ะถ้าเด็กอยากลองทำนะคะเมื่อเด็กทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปกิจกรรมนะคะส่งกลับมาให้คุณครูดูที่ไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้อีทและครูปุ๋ยไปก่อนนะคะเด็กๆ
บ๊ายบ บ๊ายบายค่ะ คลิปต่อไปนะคะ
เรามาทำใบงานภาษาอังกฤษโดย Teacher Michelle กันค่ะ
Hi there again. It's me again, Teacher Michelle. Uh, good morning, K three. Now again, we, we're going to do a worksheet again. Now, I want you to get this worksheet, the one that the teachers already gave you, okay? Now, this one, again, get your scissors. Now, I want you to cut this portion. Cut this one, cut. Okay, help, ask your mother and ask your father to help you in cutting these letters. Okay, we have D, N, T, H, R, J, X, V, B, Z. Okay, so cut this, uh, cut these letters, and now we're going to do it. Now get your glue ready. Okay, have your glue ready. Now this one says cut and paste the missing letters in the correct square. So these are squares. So are you ready? Now we're going to choose which comes next. Okay, which letter comes next? Now this one says A, and this one says mm. What is this? What letter do you think comes next? When you say A, this one will be which one? You see, is it D, N, T, H, R, J, X, V, or B, or Z? Which one? Correct. You have the letter B. Now paste it over here. Next, so we have A, B, C, blah, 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 blah. Okay, what is this blah, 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 blah? Okay, so A, B, C. Yes, very good. We have the letter D. Okay, so get this one, put the paste in it, and then stick it here. So again, A, B, C, D, E, F, G, blah, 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 blah. What is this? What do you think is this? Which letter? A, B, C, D, E, F, G. Which one? Yes, very good. Letter H. Now, get the H, put the glue in it, and stick it here. A, B, C, D, E, F, G, H, I. Correct. J. Here's the letter J. Now put the, put the glue at the back and stick it here. Like H, G, H, I, J, K, L, M, blah, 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 blah. What is that? Blah, blah, blah. Okay, what is that? Correct. Letter N. Okay, now get this N, put the glue at the back and stick it here. Okay, L, M, N, O, P, Q, blah, blah, blah. Oh, yes, Q, R. Where's the letter R? Here. Now put a, put a stick of glue and we have to put it in the space. So Q, R, S, T, U.
What? Letter V. Correct. So get the letter V. Take it here, letter V. Okay, now again, V, W, blah. What is the blah? <laughs> Okay. Okay, again, one more. V, W, yes. X. There's the X. Stick it here. Okay, very good. So V, W, X, Y. Yes, very good. Letter Z. Okay, so there you have it. It's very easy, right? Okay, just take the missing letter. Ask your mother or your father to help you. Okay? Thank you very much. I'll see you really very soon. K three. Stay safe. Bye-bye.
แบบฝึกหัดเสริมทักษะเชาวน์ปัญญา
เด็กนะคะ เดี๋ยวมาพบกับครูเล็กนะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดเชาวน์ปัญญากันนะคะอ่าเด็กๆเปิดหน้าแรกกันนะคะอ่าหน้าแรกนะลูกนะ คำสั่งเขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันและระบายสีให้สวยงาม เด็กๆมาดูรูปแรกกันเลยค่ะ นี่กบใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นกบหรือยังเอ่ย เห็นแล้วเด็กๆก็โยงเส้นไปหากบอีกตัวหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะอ่ะต่อไปเปิดหน้าที่สองนะคะเด็กๆ หน้าที่สองนะคะ เขาให้โยงเส้นจับคู่ภาพกับเงาค่ะอ่าดูกระเป๋าใบแรกกันนะคะ เอ๊ะกระเป๋าใบแรกอยู่ไหนเอ่ยอ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็โยงไปหาภาพกับเงากระเป๋าเลยค่ะ ต่อไปหน้าที่สามนะคะเด็กๆ จงระบายสีที่แตกต่างไปจากพวกนะคะอาเด็กลองสังเกตดูสิคะว่า ผีเสื้อมีทั้งหมดสามตัวนะคะ อันไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ พอเด็กๆอ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ วันนี้ขอจบแบบฝึกหัดเชาวน์ปัญญาแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ